สวัสดีค่ะ พบกับเซลแตนอีกแล้วนะคะ เซลแตนประจำอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ มีอีกหนึ่งสาขาค่ะ อยู่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ และวันนี้ค่ะ เซลแตนมีรถดีๆ สภาพสวยงามมาก พร้อมใช้งานมากๆ มาแนะนำ3คันนะคะ 3 แบรนด์เลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจากคันแรกเลยนะคะนิสสันนาวาร่า4ประตูนะคะ และคันนี้ค่ะที่เซลแตนยืนอยู่ก็ Isuzu D-Max นะคะ และคันนั้นค่ะล่าสุดเลย Toyota Vigo ค่ะ เดี๋ยวแตนจะพาไปชม 3 คันนี้นะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรและที่สำคัญนะ ราคาไม่เกิน 300,000 ค่ะ ไม่เกิน 300,000 บอกเลยว่าคันนี้คันนี้คันนี้ โอ้โห ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากคันนี้นะคะ เป็นนิสสันฟรอนเทียค่ะ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็น 4 ประตูนะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยค่ะ สภาพภายในภายนอกสวยมากพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะคะ ที่ฉีดน้ำฝนก็ใช้งานได้ปกติ ส่วนด้านหน้าคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะนี่เป็นโครเมียมนะคะ สวยสภาพพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเซลแตนจะพาไปดูรอบๆคันนี้กันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ถึง 300,000 นะคะ สภาพโดยรวมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือว่าด้านในคันนี้สวยมากค่ะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ คันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าสวยค่ะ เดี๋ยวแตนจะพาดูทั้งภายนอกและภายในคันนี้กันเลยนะคะ ว่าสวยงามอย่างที่เซลแตนเคยบอกไว้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 คันนี้ 3 แบบ 3 รุ่น 3 สไตล์ แล้วก็ 3 ราคาค่ะ ถ้าสนใจ 3 คันนี้นะคะ ติดต่อเซลแตนได้โดยตรงเลยนะคะ 0926515436 นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้เซลแตนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน 3 ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย